พูดด้วยความจริงออกมาจากใจ แต่ในบางครั้งอาจทำให้ผู้ฟังเสียความรู้สึก ถือว่าเราจะผิดบาปไหม กับอีกอันนึงคือการพูดโกหกเพื่อให้คนฟังสบายใจ โดยที่ไม่มีความเดือดร้อนแก่ผู้ฟัง เราจะบาปไหม อันนึงพูดจริง
ขออีกรอบหนึ่งครับ อ่า
ค่ะ
ขอขออีกคำถามหนึ่งขออีกรอบหนึ่งสิ
อันนึงพูดจริงจากใจนะคะแต่ในบางครั้งทำร้ายความรู้สึกคนฟัง
อืม
อันนี้เราจะบาปไหม
อืม ครับ
กับอีกอันนึงคือโกหกเพื่อให้เขาสบายใจนะคะ เราบาปไหม
เป็นคำถามที่ดีมากเลยนะครับที่เราได้เรียนรู้ตรงนี้นะครับ การพูดความจริงออกมาจากใจนะครับ ความจริงนั้นเป็นสัจจะเราพูดออกมาจากใจไม่บาปที่เราแต่มันมีอย่างนี้ครับ มันมีผู้ถูกกระทำครับ แต่ความจริงนั้นไปทำให้เขาเจ็บใจโกรธอาฆาตพยาบาทและผูกใจกับเราเป็นบาปที่ตั้งต้นเจตนาบาปที่เขาโอเคไหมครับ ต่อให้เราไม่ได้ไปรับผลตัวของคนที่รู้สึกผิดรู้สึกไม่ชอบนั่นน่ะก็เผาลนตัวเขาเองนึกภาพออกไหมครับโอเคนะครับ คราวนี้เป็นแบบนี้ครับที่น่าสนใจกว่าคือควรพูดอย่างไร กุศลบทสิบประการเมื่อเช้าที่พวกเราสวดซึ่งเป็นอะไรครับสัจจานุภาพ มันมีอย่าพูดคำหยาบอย่าพูดเท็จอย่าพูดเพ้อเจ้ออย่าพูดส่อเสียดใช่ไหมครับ แต่พระศาสดาสอนมากกว่านั้นอีก มีครั้งหนึ่งครับพราหมณ์พราหมณ์คนหนึ่งไปถามพระพุทธเจ้า ว่าพระพุทธเจ้า ตถาคตตถาคตตัดความจริงโดยตลอดเหรอพระพุทธเจ้านิ่งไม่ตอบครับ ตถาคตตัดความจริงเสมอใช่ไหมพระพุทธเจ้าก็นิ่งไม่ตอบ ตถาคตตัดความจริงส่วนเดียวเหรอพระพุทธเจ้าก็นิ่งไม่ตอบแล้วกำลังอ้าปากจะถามครั้งที่สี่พระพุทธเจ้าจะต้องเบรกคือห้ามเซ้าซี้ถึงสี่ครั้ง มีความเสี่ยงต่อการศีรษะแตกออกเป็นเจ็ดเสี่ยงนะครับท่านให้ถามแค่สามครั้ง ท่านก็เลยตรัสดูก่อนพราหมณ์ ตถาคต ตรัสความจริง อันชนทั้งหลายพึงใจ พระพุทธเจ้า พูดแบบนี้ พระพุทธเจ้าท่านถึงบอกว่าการกล่าววาจานะครับถ้าเราไปดูดีๆในพระสูตร ไม่ใช่แค่พูดความจริง แต่พูดความจริงอันเป็นปิยวาจาด้วยคำพูดอ่อนหวานพูดประสานสามัคคีด้วยใช่ไหมครับนะครับพูดให้เป็นเหตุที่ทำให้เกิดแรงบันดาลใจประสานสามัคคีพูดอันเป็นอรรถเป็นธรรมคือพูดจากข้อเท็จจริงมีหลักฐานด้วยเห็นไหมครับ มีครั้งหนึ่ง เศรษฐีคนหนึ่งจ้างนางระบำไปรำให้พระพุทธเจ้าดูที่เชตวัน รำนะครับและก็เข้าใจว่าตัวเองได้บุญเยอะ เลยถามพระพุทธเจ้าว่า พระศาสดาพระพุทธเจ้าข้าหม่อมฉันเอานางระบำมาฟ้อนถวายพระองค์นี้เป็นบุญใหญ่ใช่ไหมมีเป็นเหตุแห่งสวรรค์ใช่ไหมพระศาสดาไม่ตอบ ก็เซาซีถามครั้งที่สองครั้งที่สามพระพุทธเจ้าเห็นถามหลายครั้งก็เลยตอบครั้งที่สี่ว่า ดูก่อนพราหมณ์ สิ่งนั้นเธอทำนี้เป็นเหตุแห่งการไปปหาสารนรก โอเคไหมครับ ครั้งหนึ่งสุนัขขตมานพคนที่ทำวัดปฏิบัติแบบหมานะครับนอนแบบหมากินแบบหมาอยู่ข้างถนนนะครับพระศาสดาท่านเดินไปป้างนะครับ และสุนัขขตมานพก็พนมมือแล้วก็ถามว่าสิ่งอันหม่อมฉันทำแบบนี้จะเป็นเหตุแห่งนิพพานใช่ไหม พระพุทธเจ้าไม่ตอบอยู่สามครั้งจนครั้งที่สี่พระองค์ก็ตอบว่าดูก่อนมานพวัดอันเธอทำแบบนี้นี่แหละจะเป็นเหตุให้เธอไปเป็นหมาแบบนี้ ท่านไม่พูดในสิ่งที่จะทำร้ายจิตใจเขา เห็นไหมฮะไม่พูดในครั้งแรกเลยนะครับฉะนั้นเมื่อพ่อของเราพระศาสดาท่านทำเป็นตัวอย่างไว้แบบนี้ทุกคำพูด นอกจากจะเป็นความจริงแล้วขอให้ดูเหตุผลตนการประมาณชุมชนบุคคล กันความจริงนั้นให้เป็นปิยวาจาให้เป็นคำที่เป็นประโยชน์แต่ตนและผู้อื่นด้วยนะครับก็จะได้บุญมากขึ้นอีกมากกว่ากล่าวความจริงอย่างเดียวโอเคไหมครับ อีกอันนึงคือ
เอ่อพูดโกหกค่ะ
เพื่อไม่ให้คนอื่น
เสียใจ
เสียใจ
เราบาปไหม
คำตอบคือพูดโกหกเพื่อไม่ให้คนอื่นเสียใจนะครับบาปไหม ตอบอย่างนี้ครับ บาปน้อยกว่าพูดโกหกเพื่อให้คนอื่น
ส
เสียใจ นะครับ เจตนาตัวตั้งต้นคือเจตนาเป็นแบบนี้ครับเจตนาตัวตั้งต้นของเขาไม่ได้อยากให้เสียใจแต่เขาได้บิดเบือนความจริงนั้นบาปนั้นเกิดในข้อกตตตากรรมก็คือกรรมที่สัตวธรรมในในตัวของคนพูดนะแต่อีกคนนึงเขาไม่ได้เดือดร้อนใช่ไหมนะครับถ้าเขาไม่ได้เดือดร้อนก็มีบาปน้อยแต่บาปเกิดขึ้นที่ตัวคนพูดครับเพราะคนพูดนั้นพูดสิ่งที่ไม่จริง คุณได้บิดเบือนสัจจะนึกภาพออกไหมครับด้วยตัวด้วยปากอันน้อยนิดของคุณเนี่ยคุณบิดเบือนความจริงทั้งรู้ ผลที่มันเกิดขึ้นแม้เขาจะสบายใจก็ช่างแต่ผลที่เกิดจากคนที่พูดจะเป็นอย่างนี้ครับ เวลามองอะไรจะมองผิดพลาดอยู่ตลอดเวลา ทำอะไรก็จะทำผิดพลาดตัดสินใจอะไรก็จะผิดพลาดอยู่ตลอดเวลาเพราะ มันไม่ได้ทำอะไรอย่างตรงไปตรงมาจากใจเราเห็นอานุภาพของสติที่ใจเนี่ยมีความสำคัญมาก สมาธิทั้งหมดหลั่งรวมมาให้ใจมันมีความสงบนะครับไม่ใช่กายมีความสงบนะครับฉะนั้นตรงนี้มีบาปอยู่มีบาปอยู่นะครับมีบาปอยู่แต่อาจจะไม่มาก อย่าว่าแต่เราพูดโกหกเลยตลกเนี่ยนะครับตลกคาเฟ่เนี่ยที่เขาเล่นกันเนี่ยนะครับเขาส่อเสียดเขาเพ้อเจ้อเนี่ยบาปก็คือจะทำให้สมาธิของเขาสั่นคลอน และทำสมาธิได้ยากอย่างนี้นะครับคำตอบเป็นอย่างนี้นะครับ
คำถามนะคะ